เชื่อว่าเงินน่ะจะสามารถช่วยโลกได้ แต่ว่าถ้าเราศึกษาจริงๆอ่ะเราจะรู้ว่ามันไม่ใช่เพียงแค่ว่า Bitcoin หรือเงินจะสามารถช่วยโลกได้ แต่ว่าเงินเนี่ยแหละที่พาโลกมาในสภาวะที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านสุขภาพ สิ่งแวดล้อม เรามองว่าการใช้จ่ายคือมาตรวัดของความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจที่ดี แล้วเงินเก็บหายไป แล้วพอเงินเก็บหายไม่พอคนถูกกระตุ้นให้เป็นหนี้มากขึ้น คุณคิดดูว่าเราทำงานกันแทบตาย สร้างเทคโนโลยีใหม่ๆ สร้างนวัตกรรมใหม่ๆ แทนที่ของมันจะถูกลงมันแพงขึ้น เราสามารถ argue ได้ว่าการพัฒนาของอารยธรรมของมนุษยชาติทั้งหมด คือเรื่องราวของการสั่งสมทุนทรัพย์ มนุษย์เราสั่งสมสิ่งที่เรียกว่าเป็นทุนทรัพย์ และทุนทรัพย์เหล่านี้ทำให้เรามี productivity สูงขึ้น และ productivity ที่สูงขึ้นทำให้เราสามารถมีระดับคุณภาพชีวิตที่สูงขึ้น การสั่งสมทุนทรัพย์มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ ผู้คนก็จนลงเรื่อยๆ ในขณะที่คนที่อยู่ใกล้แหล่งผลิตเงิน สถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ต่างๆกลับรวยขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะเขาสามารถที่จะใช้เงินที่ผลิตขึ้นมาก่อนได้ก่อนที่มันจะเสื่อมเสียมูลค่า พ่อแม่ทำงานจะเก็บเงินให้ลูกสักคนหนึ่งมันผิดตรงไหน รัฐต้องทำลายอำนาจครอบครัวทิ้ง ทำยังไงง่ายที่สุด ทำให้เงินเก็บของครอบครัวมันทำลายถูกทำลายเสื่อมค่าไป เราจะมองเงินที่เป็น credit money ว่ามันเป็น liability ของแบงก์หรือว่าเป็น liability ที่แบงก์ถืออยู่ แต่ว่า Bitcoin มันไม่ได้เป็น liability มันไม่มี counterparty risk มันเป็น commodity คือเป็นแค่สินค้าชนิดหนึ่ง ที่ใครอยากได้ก็ได้ ใครไม่อยากได้ก็ไม่ต้องเอาอะไรเงี้ยนะฮะ เป้าหมายมันจริงๆก็คือเอาความเชื่อมั่นในตัวกลางออกไปแปลว่าโลกเรากำลังถดถอยลงในอัตราที่เร็วกว่านั้นเยอะมาก การแก้ไขปัญหาด้วยการเปลี่ยนเอาเงินที่เป็น credit money ออกไป มันจะได้ทำให้โลกเราเดินหน้าต่อได้
อาจารย์พูดถึงเรื่องของปรัชญาหรือว่าความสวยงามของ Bitcoin นะคะแล้วก็อาจารย์ก็เคยพูดถึงว่าเป็นเทคโนโลยีแห่งอิสรภาพนะคะ
อืมอืม
ซึ่งดูยิ่งใหญ่มากๆก็เชื่อว่าตอนที่สร้างนะคะซาโตชิ
อืม
นากาโมโตะนะคะ ก็จะมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นะคะ ณ ถึงเวลานี้เนี่ย เวลามันอาจจะไม่ได้นานเท่ากับทองคำหรือ asset อื่นนะคะ
อืมอืม
แต่ว่าเท่าที่มองอยู่ตอนนี้นะคะจะไปถึงเป้าหมายที่วางเอาไว้หรือเปล่านะคะ เป้าหมายมันคืออะไรกันแน่ หนึ่ง สอง จะไปถึงเป้าหมายที่วางเอาไว้ไหม
เป้าหมายมันยิ่งใหญ่มากเลยผมไม่รู้หรอกว่าซาโตชิ นากาโมโตะเขามองอะไรไว้บ้าง เพราะว่าเอาจริงๆแล้วไม่มีใครรู้จักว่าเขาคือใครหรือว่าเป็นใครที่ไหนยังไงหรือคิดอ่านยังไง
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วจาก white paper เป้าหมายมันคืออะไร
เป้าหมายมันจริงๆก็คือเอาความเชื่อมั่นในตัวกลางออกไป ซึ่งในวันแรกที่อ่านก็ไม่มีใครเข้าใจด้วยว่าจะเอาออกไปทำไม นะฮะคือคือเข้าใจแหละว่าตัวกลางมีปัญหา เข้าใจแหละว่าตัวกลางบางทีอาจจะไม่สามารถ
ค่ะ
protect เงินของเราได้เข้าใจแหละว่ารัฐบาลบางทีก็ทำเงินเฟ้อจนเงินของเรามันเสื่อมค่า
อืม ค่ะ
แต่ว่าความเข้าใจพวกนี้มันค่อยๆเกิดขึ้นเมื่อเราอยู่กับมันนานขึ้นเรื่อยๆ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 ซึ่งจริงๆพอเรามองย้อนกลับไปอ่ะถึงผมถึงบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ซาโตชิจะออกแบบสิ่งนี้มาโดยที่เขาไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งกว่าพวกเราทุกคน นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องเข้าใจด้วยคือ Bitcoin ไม่ใช่เทคโนโลยีที่แบบอยู่ดีซาโตชินากาโมโตะใครก็ไม่รู้เสกปิ้งขึ้นมามันมีเขาเรียกว่ามี heritage คือมีมีต้นตระกูลทางด้านพัฒนาการและและนวัตกรรมทางเทคโนโลยีที่เข้ามาประกอบเป็นมันเนี่ยยาวนานไปหลายปีมากๆนะฮะไล่ไปตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ถึงปัจจุบันคือ movement กลุ่ม Cypherpunk ทั้งหมดเทคโนโลยีทางด้าน cryptography ทางด้าน private key public key cryptography นะฮะ proof of work reusable proof of work สิ่งต่างๆเหล่านี้ถูกนำมาประกอบมาเป็น Bitcoin ซาโตชิไม่ได้สร้างอะไรใหม่เลยเอาเทคโนโลยีเก่าๆทั้งหลายมารวมกันนะฮะสิ่งเดียวที่เขาสร้างขึ้นมาที่เรียกว่าใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนจริงๆอาจจะเป็นในส่วนที่เราพูดไปก่อนหน้านี้คือระบบการปรับความยากในการขุด Bitcoin ที่ทำให้ต้นทุนของ Bitcoin นั้นเนี่ยจะไม่มีวันห่างจากราคาของ Bitcoin มากนักเพื่อป้องกันการแห่ไปขุดหรือว่าแย่งกันผลิต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เขาสามารถ identify ตรงนั้นได้ว่านั่นคือสิ่งที่เขาต้องทำเพื่อที่จะแก้ปัญหาการสร้างเงินที่ไร้ตัวกลางได้เนี่ยแปลว่าเขาต้องเข้าใจมันอย่างถ่องแท้จริงๆผมมีเสื้ออีกตัวหนึ่งไม่ได้ใส่มาผมจะเขียนคำว่า fix the money fix the world นะมันเป็นคำพูดของของกลุ่ม Bitcoiner
ค่ะ
ซึ่งซึ่งคำพูดนี้บางคนก็จะมองว่าบ้า นะเสียสติไปแล้วนะผมอ่านหนังสือของ Zeke Fox ที่เขามาเขียนเขียนด่าวงการคริปโตและ Bitcoin แบบเหมารวมไปเขาก็บอกว่าไอ้พวก Bitcoiner เนี่ยมันบ้ามันเชื่อว่าเงินน่ะจะสามารถช่วยโลกได้ แต่ว่าถ้าเราศึกษาจริงๆอ่ะเราจะรู้ว่ามันไม่ใช่เพียงแค่ว่า Bitcoin หรือเงินจะสามารถช่วยโลกได้ แต่ว่าเงินเนี่ยแหละที่พาโลกมาในสภาวะที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านสุขภาพสิ่งแวดล้อมนะฮะเศรษฐกิจความเหลื่อมล้ำต่างๆนานา ต้นตอของมันเนี่ย เราสามารถที่จะ trace ทุกสิ่งทุกอย่าง back กลับไปที่ว่าเงินมันไม่สามารถทำงานเป็นเงินได้ และเงินมันไม่สามารถทำงานเป็นเงินได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ มันไม่ได้เป็นอย่างนี้มานานมันเพิ่งเป็นแบบนี้มาไม่นานเองนะฮะเงิน เงินเรียกว่าเงินล้มเหลวในการทำหน้าที่เป็นเงินถ้าเราจะต้อง pinpoint สักจุดหนึ่งในประวัติศาสตร์เนี่ยก็อาจจะ pinpoint ไปสักประมาณปี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ หนึ่งเก้าหนึ่งสาม ก็ได้ช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง นะหรือว่าการก่อตั้ง Federal Reserve หรือถ้าจะเอาให้มันชัดเจนที่มันมีหลักฐานมากกว่านั้นอาจจะเป็นปี หนึ่งเก้าสามสาม ที่มีการยึดทองคำจากประชาชนอเมริกาทั้งประเทศประเทศไทยก็มีการทำไปก่อนหน้านั้นแล้วเช่นเดียวกันอังกฤษก็มีการทำไปก่อนหน้านั้นแล้วเช่นเดียวกันในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่มีการยึดทองคำทั้งหมด
ค่ะ
นะฮะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยโลกใช้ทองคำมาเป็นหมื่นๆปี แล้วภายใต้ทองคำเนี่ยเรามีการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆเรามีการยกระดับคุณภาพชีวิตเรามีการคัดค้นหาเฟ้นหาแหล่งพลังงานใหม่ๆที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นเรามีสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆที่ทำให้ชีวิตของทุกคนบนโลกนี้เปลี่ยนไปอย่างหน้ามือเป็นหลังมือเกิดขึ้นมาตลอดเวลา จนประเทศมันยิ่งใหญ่ครอบคลุมได้ทั้งทวีปครอบคลุมไปทั้งโลกจนการค้ามันเชื่อมต่อทั้งโลก จนถึงวันที่ทองคำมันไม่สามารถไปต่อได้เพราะว่าการค้ามันกว้างใหญ่เกินไป ทองคำถูกรวมศูนย์และในที่สุดถูกควบคุมนะฮะ เราต้องเข้าสู่ระบบที่เรียกว่าเงิน Bitcoiner ใช้คำว่าเงิน fiat ก็คือเงินที่รัฐบาลสร้างขึ้นด้วยอำนาจกฎหมาย นะเงินเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นจากหนี้ เงินที่เราเรียกว่าเป็น credit money
ค่ะ
Bitcoin จะเป็นเงินในอีกประเภทหนึ่งเป็นเงินในกลุ่มที่เราเรียกว่า commodity money ซึ่งจะขัดกับตำราเศรษฐศาสตร์ทั้งหมดเลยเพราะปกติในตำราเศรษฐศาสตร์ทั่วไปเราจะมองเงินที่เป็น credit money ว่ามันเป็น liability ของแบงก์หรือว่าเป็น liability ที่แบงก์ถืออยู่ แต่ว่า Bitcoin มันไม่ได้เป็น liability มันไม่มี counterparty risk อันนี้ขอแบบโทษทีอาจจะกระโดดเร็วไปนิดนึงนะมันเป็น commodity คือเป็นแค่สินค้าชนิดหนึ่งที่ใครใครอยากได้ก็ได้ใครไม่อยากได้ก็ไม่ต้องเอาอะไรเงี้ยนะฮะ การที่มันดึงเงินกลับมาเป็น commodity เหมือนทองคำใหม่เนี่ย มันก็คือพยายามดึงโลกที่ที่ที่ไขว้เขวออกไปเนี่ยกลับมาภายในโลกที่เงินมันสร้างจากหนี้ได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ incentive system ของระบบตลาด มันกลับหัวกลับหางหมดเลย โลกเราเจริญเติบโตขึ้นมาเราสามารถเราสามารถ argue ได้ว่าการพัฒนาของอารยธรรมของมนุษยชาติทั้งหมด คือเรื่องราวของการสั่งสมทุนทรัพย์ ทุนทรัพย์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่เงินทุน
ค่ะ
นะฮะในหลักของทุนนิยมทุนทรัพย์นั่นหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นทุนในการทำงานเช่นเบ็ดตกปลาสำหรับนักจับปลาแหเรือต่างๆนานาสินค้าที่เป็นทุนทั้งหมด มนุษย์เราสั่งสมสิ่งที่เรียกว่าเป็นทุนทรัพย์และทุนทรัพย์เหล่านี้ทำให้เรามี productivity สูงขึ้นและ productivity ที่สูงขึ้นทำให้เราสามารถมีระดับคุณภาพชีวิตที่สูงขึ้น ภายในโลกแบบนี้เนี่ยเงินในวันนี้จะสามารถซื้อของในอนาคตได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นหรือในสถานการณ์ที่เราเรียกว่าเงินฝืดซึ่งในระบบการศึกษาเราในปัจจุบัน พยายามให้ประชาชนทุกคนกลัวเงินฝืดกันจนแบบขี้อ่อนขี้แก่
อืม
เราถูกสอนมาตลอดว่าเงินฝืดคือสิ่งชั่วร้ายเงินเงินฝืดคือสิ่งน่ากลัวมันจะทำให้
และเงินเฟ้อนิดๆดีกับเศรษฐกิจ
เงินเฟ้อนิดๆคือสิ่งที่ดี จริงๆเงินเฟ้อนิดๆคือสิ่งที่ดีเราบอกเงินเฟ้ออยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เป็นเป็น target ที่ดีเนี่ยก็เป็นการพยายาม emulate ทองคำ เพราะว่าทองคำเนี่ยมีอัตราเงินเฟ้อที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์
ถ้าพูดถึงบทบาทของ Bitcoin อย่างหนึ่งนะคะในการที่ต่อสู้กับเงินเฟ้อนะคะหรือว่าคือเป็นตัว hedge เรื่องของ inflation มันก็จะมีการพูดในหลักที่เป็นเศรษฐศาสตร์กระแสหลักปกตินะคะเรื่องของเกณฑ์เงินเฟ้อที่แบงก์ชาติเขาก็จะมองเป็น
อืม
target ก็คือเงินเฟ้อ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เป็นตัวที่เราเห็นว่าแบงก์ชาติต่างๆใช้กำหนดเรื่องของอัตราดอกเบี้ยต่างๆนะคะมันมีความสัมพันธ์หรือมีสิ่งที่น่าตั้งข้อสังเกตยังไงกับเกณฑ์เงินเฟ้อ สองเปอร์เซ็นต์
จริงๆตามหลักเศรษฐศาสตร์แบบออสเตรียเราจะมองเงินเฟ้อน้อยที่สุดคือดีที่สุด
ค่ะ
นะฮะคราวนี้เนี่ยเงินเฟ้อ สองเปอร์เซ็นต์ เป็นเป้ามาจากไหนอันนี้เป็นเป็นเป็นข้อคิดที่น่าสนใจผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันมาจากไหนแต่ให้เดาแล้วกัน ถ้าเดาเนี่ยผมเดาจาก การที่สมัยก่อนเลยระบบการเงินของโลกมันตั้งอยู่บนทองคำแล้วทองคำเนี่ยมันมีการอัตราการผลิตอยู่ที่ประมาณหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะของ supply เพราะฉะนั้น stock to flow ของทองคำมันจะอยู่ที่ประมาณนั้นคือ
ค่ะ
ไม่ว่าทองคำจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ลดลงเท่าไหร่ยังไงเนี่ยด้วยความที่เหมืองทองคำมันไม่ได้ spin up กันง่ายๆอัตราการผลิตมันค่อนข้างจะคงที่อยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ต่อปีเพราะฉะนั้นมันมีปริมาณเงินใหม่ไหลเข้ามาในตลาดเนี่ยประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะฮะเราก็อาจจะมองตรงนี้ก็ได้ว่าโลกมันก็เฟื่องฟูดีเนาะในสมัยมาตรฐานทองคำนะครับอาจจะเป็นเพราะตรงนี้ก็ได้แต่ว่าพอเรามากำหนดอัตราเงินเฟ้อ สองเปอร์เซ็นต์ที่เป็นอัตราเงินเฟ้อ เชิงนโยบายเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ได้หมายถึงว่ามันไม่ได้เหมือนกับการที่ทองคำมีปริมาณเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ต่อปีมันค่อนข้างจะตรงกันข้ามเลยในขณะที่ทองคำมี supply เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ต่อปีมันเกิดขึ้นในโลกที่ productivity ของสังคมอาจจะเพิ่มมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ต่อปี สมมุติว่า productivity ของสังคมเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี แล้วทองคำมีปริมาณเพิ่มขึ้นประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ต่อปีสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆคือเงินฝืดนะหมายความว่าทองคำที่คุณมีวันนี้ ถ้าคุณถือไว้อนาคตมันซื้อของได้มากขึ้น นะครับซึ่งซึ่งอย่างที่บอกคือคนจะกลัวเงินฝืดกันเพราะว่าเราคิดว่าอย่างนั้นแล้วคนจะไม่ใช้เงินแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่เพราะว่าพอคนมีเงินเก็บมากขึ้นแล้วเขาสามารถซื้อได้มากขึ้นข้อที่หนึ่งเขาจะ make informed decision คือเขาจะซื้อในสิ่งที่เขาเห็นว่าคุ้มค่าเท่านั้นอันนี้จะนิดนึงมันอาจจะใช้น้อยลงแต่มันไม่ใช่ใช้น้อยลงเพราะว่าไม่อยากใช้แต่มันใช้น้อยลงเพราะว่าเขาจะไม่ใช้เงินแบบโง่ๆนะฮะแต่สองคือถ้าเขามีเงินเก็บแล้วเงินมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในอนาคตเขาใช้มากขึ้นนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคนที่มีเงินเก็บเยอะๆเขาก็จะใช้มากขึ้นเพราะสัดส่วนของเงินที่ใช้มันเป็นเงินที่เล็กเมื่อเทียบกับเงินเก็บของเขา เคนส์มองว่าประเทศที่มีการใช้จ่ายเยอะคือประเทศที่ร่ำรวย แต่การมองแค่นั้นแล้วมาบอกว่าอัตราการใช้จ่ายที่เอามาวัดเป็นค่า จี ดี พี เป็นมาตรวัดความมั่งคั่งของประเทศอ่ะมันเป็นการเรียกว่ามองเหตุกับผลสลับกัน นะฮะเราไปมองการใช้จ่ายเยอะเป็นมาตรวัดแต่จริงๆแล้วสามารถสาเหตุที่ทำให้เขาใช้จ่ายเยอะได้เพราะเขามีการเก็บออมเยอะเคนส์มองว่าการเก็บออมเป็นเรื่องบาปการเก็บออมคือการดึงเอาเงินออกจากระบบแล้วไม่ไปหมุนในระบบไม่ทำให้เกิดแบบว่าไม่ทำให้เกิดพายุหมุนเงินสดที่จะทำให้เกิด multiplier effect อะไรต่ออะไรทั้งหลายเงี้ยซึ่งในความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น คราวนี้พอเรามาพูดถึงเงินเฟ้อ สองเปอร์เซ็นต์ มันกลับมาที่ definition ของเงินเฟ้อ ทองคำเมื่อกี้เวลาเราพูดถึงการเติบการเติบโต สองเปอร์เซ็นต์ เราพูดถึง monetary supply inflation ปริมาณของทองคำเพิ่มขึ้นสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่เวลาเราพูดถึงเงินเฟ้อในปัจจุบันเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ เราไปดูที่ price inflation คือราคาข้าวของเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ มันคนละเรื่องกันเลย คนละคนละคนละโลกกันเลยนะฮะ การที่ราคาของแพงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ น่ะ แปลว่า monetary supply inflation อย่างน้อยนะนะฮะหรือว่าพูดง่ายๆคือการเสื่อมค่าของเงินน่ะ จะต้องสูงกว่า productivity มวลรวมของทั้งโลกอย่างน้อย สองเปอร์เซ็นต์ ถึงทำให้ของทุกอย่างมันแพงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ทุกๆปีคุณคิดดูว่าเราทำงานกันแทบตายสร้างเทคโนโลยีใหม่ๆสร้างนวัตกรรมใหม่ๆแทนที่ของมันจะถูกลงมันแพงขึ้น มันผิดธรรมชาตินะ ถูกไหมฮะอ่ามันแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเรานึกถึงสังคมสักสังคมหนึ่งง่ายๆสังคมนี้ผลิตสินค้าได้
อืม
มี productivity surplus ก็คือพูดง่ายๆคือมีผลิตผลที่แบบว่า มากขึ้น กว่าแต่ก่อนมีการพัฒนาเชิงผลิตผลได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี
ค่ะ
แต่เขามีเงินอยู่เท่าเดิมนะฮะมีเงินเป็นทองคำอยู่เท่าเดิมสิ่งที่เกิดขึ้นคือในปีถัดไปมันก็เป็นไปได้ที่ว่าทองคำเขาจะซื้อของได้มากขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนก็จะเหมือนมีเงินเก็บมากขึ้นก็จะมีกำลังการใช้จ่ายมากขึ้นแล้วเมื่อไปเรื่อยๆคนที่มีวินัยทางการเงินก็จะร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ใช้จ่ายมากขึ้นเรื่อยๆได้ถูกไหม แต่การที่การที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรการที่ price มันเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ มันแปลว่าถึงแม้ว่าสังคมนั้นจะมี productivity สัก สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม แต่ว่าอยู่ดีๆรัฐบาลผลิตเงินเพิ่มขึ้นอัตราปริมาณเงินเพิ่มขึ้นอาจจะต้องมากถึง สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือมากกว่าผลผลิตที่เพิ่มขึ้นซึ่งส่งผลให้แม้ว่าคุณจะมีผลผลิตเพิ่มขึ้นผลผลิตที่เพิ่มขึ้นทั้งหมดนั้นถูกขโมยไป และนอกซ้ำร้ายไปกว่านั้นคือคุณยังต้องรับบาปรับกรรมกับราคาข้าวของที่แพงขึ้นแลกกับงานที่เราทำหนักขึ้น นะฮะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือภายใต้นโยบายแบบนี้เกือบร้อยปีละตั้งแต่ Federal Reserve ตั้งขึ้นนะฮะตั้งแต่ถ้าจะเอาจริงๆก็ตั้งแต่วันที่เราเข้าสู่ระบบ Full Fiat System จริงๆก็ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราก็เห็นว่าการสั่งสมทุนทรัพย์มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ผู้คนก็จนลงเรื่อยๆนะฮะ
อืม
ในขณะที่คนที่อยู่ใกล้แหล่งผลิตเงินสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ต่างๆกลับรวยขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะเขาสามารถที่จะใช้เงินที่ผลิตขึ้นมาก่อนได้ก่อนที่มันจะเสื่อมเสียมูลค่า เพราะฉะนั้นมันจะยิ่งทำให้การเหลื่อมล้ำทางสังคมเนี่ยสูงขึ้นสูงขึ้น แล้วพอมันเหลื่อมล้ำทางสังคมมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อกี้เราพูดไปถึงเรื่องของการทำลายสถาบันครอบครัวสถาบันสังคมสิ่งที่เกิดขึ้นคือสังคมก็อ่อนแอ
ค่ะ
สังคมที่อ่อนแอก็จะหวังพึ่งรัฐมากขึ้นพอหวังพึ่งรัฐมากขึ้นก็จะเป็นการกระตุ้นให้รัฐต้องช่วยเราทำยังไงดีรัฐต้องพิมพ์เงินมากขึ้นเพื่อมาอุ้มชูพวกเราและยิ่งพิมพ์เงินมากขึ้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันสร้างผลประโยชน์ให้กับกลุ่มคนที่อยู่ใกล้เครื่องพิมพ์เงินมากที่สุดเราใช้คำว่าเครื่องพิมพ์เงินในเชิงในเชิงความหมายเชิงนามธรรมนะนะฮะ
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันคนที่เรียกร้องเงินเหล่านั้นกลับเป็นคนที่ต้องรับกรรมเพราะว่าเงินที่เขาได้รับยังไงมันก็ไม่มีทางเท่ากับราคาข้าวของที่จะแพงขึ้นสำหรับเขาและทำให้ชีวิตเขาใช้ยากขึ้นเรื่อยๆทุกวัน
อืม
นะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะกำหนดแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ดูเป็นอัตราเงินเฟ้อเบาๆแต่พอไปกำหนดที่ price inflation น่ะมันแปลว่าพัฒนาการทั้งหมดของโลกจะต้องถดถอยลง สองเปอร์เซ็นต์ ทุกปี และนั่นคือเป้าหมาย นั่นคือเป้าหมายในความเป็นจริง แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบันแปลว่าโลกเรากำลังถดถอยลงในอัตราที่เร็วกว่านั้นเยอะมาก
ค่ะ
การแก้ไขปัญหาด้วยการเปลี่ยนเอาเงินที่เป็น credit money ออกไป มันจะได้ทำให้โลกเราเดินหน้าต่อได้สักที
ดังนั้นคือเกณฑ์นี้จริงๆแล้วดูจะสร้างความเข้มแข็งให้กับรัฐและทุนแต่สร้างความอ่อนแอให้กับประชาชนแล้วก็ระบบการเงินทั้งหมด
อืม ครับผมก็อย่างที่บอกคือพอเงินมันกลายเป็นเครดิต incentive มันมันกลับหัวกลับหาง แทนที่เราจะสั่งสมทุนทรัพย์เพื่อเพิ่ม productivity และยกระดับคุณภาพชีวิตขึ้นและทำให้สินค้าทุกอย่างมันถูกลงด้วยเงินที่เรามี เรากลับเราทำกลับด้านกัน เราเรียนกันว่า time value of money แปลว่าเงินในวันนี้มีค่ามากกว่าในอนาคตเสมอ แล้วเงินมันจะเสื่อมค่าลงเสมอ เราต้องรีบใช้มันในวันนี้เสมอ
อืม
เรามองว่าการใช้จ่ายคือมาตรวัดของความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจที่ดี
ค่ะ
นะฮะจริงๆ หลักการคิดแบบนี้เนี่ยมันเพิ่งเริ่มเกิดขึ้นในช่วงสมัยสงครามโลกนั่นเองนะฮะมาจากจอห์นแมนาร์ดเคนซึ่งหลายคนก็มองว่าเป็นบิดาแห่งเศรษฐศาสตร์ยุคใหม่ หรือว่า จากออสโล School ซึ่งซึ่งก็เรียกว่ากลายเป็นต้นแบบของการศึกษาทางด้านเศรษฐศาสตร์ในทุกมหาวิทยาลัยทั่วโลกหลังจากนั้นเป็นต้นมา
ค่ะ เป็นแนวแบบเคนเซียนอืม
เคนเซียนกับออสโลจริงๆเราก็จะมีสองส่วนออสโลคือเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องคำนวณได้และแสดงออกได้ในเชิงสมการไม่งั้นไม่ใช่ความจริง
ค่ะ ค่ะ
ก็จริงๆก็คือหลักการของเขาคือจะปฏิเสธสิ่งที่เรียกว่าเหตุและผล คือบางสิ่งบางอย่างมันสามารถอธิบายเป็นเหตุเป็นผลได้อะแต่ว่า
ค่ะแต่คือถ้าไม่เข้าสมการตัดออก
แต่ไม่ถ้าไม่สามารถผูกเป็นสมการได้อยู่ไร้สาระไม่ต้องมาคุยกับเราอะไรเงี้ยนะฮะชู่ๆไปที่อื่น เพราะฉะนั้นเขาสามารถ dismiss สิ่งที่เรียกว่าเป็นเหตุผลที่เขาเถียงไม่ได้ได้ อันนั้นคือนั่นคือในโลกปัจจุบันตอนนี้กลายเป็นว่าอะไรกลายเป็นว่าคนใช้กันเยอะขึ้น แล้วเงินเก็บหายไปนะฮะเงินเก็บหายไป แล้วพอเงินเก็บหายไม่พอคนถูกกระตุ้นให้เป็นหนี้มากขึ้นอ่าแล้วแล้วเราก็โทษแล้วมันก็ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำมันทำให้เกิดความยากจน มันทำให้เกิดความยากลำบากเต็มไปหมดนะทุกครั้งที่เราเป็นหนี้เอ่อเรากำลังผลิตเงินเพิ่มขึ้นผ่านระบบ credit system นะครับจริงๆแล้วไม่ใช่แค่รัฐบาลเท่านั้นที่ผลิตเงินคนที่ผลิตเงินเยอะที่สุดคือประชาชนกันเองนี่แหละ
อืม
เราผลิตเงินกันผ่านระบบธนาคาร
ค่ะ
นะเรากู้หนี้ยืมสินต่างๆนานามาไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้านซื้อรถต่างๆเอ่อเรามี culture ที่เรา normalize การที่เราจะเป็นหนี้ตลอดชีวิต เพื่อที่จะมีบ้านสักหลังหนึ่ง
ค่ะ
ในสมัยที่สมัยรุ่นคุณปู่คุณย่าเขาสามารถทำงานเก็บเงินสัก สองสาม ปีหรือ สี่ ปี ห้า ปี แล้วสร้างบ้านสักหลังหนึ่งแล้วบ้านสมัยนั้นอาจจะใหญ่กว่าบ้านสมัยนี้ที่คุณซื้อได้เป็นรูหนูเล็กๆในหลายเท่ามาก แล้วมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าประชาชนเยอะขึ้นแล้วพื้นที่ดินมันน้อยลงด้วยซ้ำแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ คือเงินมันถูกทำลาย เงินมันเสื่อมค่าลงนะฮะยิ่งมีจำนวนเงินเพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่ ในที่นี้เราจะเรียกว่า monetary supply inflation
ค่ะ
ก็คือ inflation ที่เกิดขึ้นกับปริมาณของอุปทานเงินพูดง่ายๆคือมีจำนวนเงินมากขึ้นเท่าไหร่
ค่ะ
สัดส่วนของมูลค่าในเม็ดเงินแต่ละหน่วยมันก็น้อยลง แค่ว่ามันทีมันไม่ได้น้อยลงในทันทีเพราะกว่ากว่ามันจะ reflect ออกมาในด้านที่คนจะรับรู้ได้ มันก็จะต้องไปผ่านกลไกตลาดของ demand supply ซึ่งมันจะส่งผลให้เกิดไม่ว่าจะเป็น demand pull หรือจะเป็น cost push inflation เกิดขึ้น เป็น inflation ในกลุ่มที่ในศาสตร์ปัจจุบันเราจะเรียกว่าเป็น inflation ซึ่งจริงๆแล้วมันก็จะคือสิ่งที่เรียกว่า price inflation
ค่ะ
price inflation ก็คือราคาสินค้าข้าวของทั้งหลายแพงขึ้น นะฮะเอ่อ inflation มันตามมาทีหลังบางทีมัน delay เป็น สิบ ปีเลยจาก monetary supply inflation แต่ตั้งแต่ที่เกิด monetary supply inflation เงินมันเสื่อมค่าลงแล้ว ผลของการเสื่อมค่าของเงินคืออะไร ผลของการเสื่อมค่าของเงินคือเงินเก็บออมถูกทำลาย อันนี้เป็นสิ่งที่เคนเซียนก็จะเถียงว่าในขณะที่เงินเก็บออมถูกทำลายแต่รายได้คุณเพิ่มขึ้น เออแล้วมันไม่ดีหรอ เพราะว่าถ้าคุณใช้เงินเก็บออม คุณก็เอาเงินคุณพ่อคุณแม่ เงิน คุณปู่คุณย่ามาใช้แล้วก็อยู่กินสุขสบายแล้วมันก็ไม่เกิด productivity ขึ้นสิ ในความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะการที่พ่อแม่ทำงานจะเก็บเงินให้ลูกสักคนหนึ่งมันผิดตรงไหน แล้วการที่ลูกเขาสามารถมีต้นทุนในการใช้ชีวิตที่สูงขึ้นมันสามารถทำให้เขาสามารถลงทุนและ take risk แล้วก็สร้าง productivity ที่สูงกว่าพ่อแม่ได้สองพี่น้องตระกูลไรท์ไม่มีวันผลิตเครื่องบินได้ถ้าไม่มีที่ไม่มีภูเขาและไม่มีบานหยาดนั้นๆซึ่งได้มาจากเจ้าคุณปู่เจ้าคุณย่าของเขา
อืม
ในทุกวันนี้เขาไม่สามารถไปเช่าพื้นที่แบบนั้นที่จะมาเล่นอะไรกันแบบนั้นได้ถ้าสองพี่น้องตระกูลไรท์เกิดวันนี้เขาก็คงทำงานอยู่ในบริษัทกลุ่มแฟงสักกลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยเป็น
ค่ะ
engineer ทำงานหาเช้ากินค่ำแล้วสุดท้ายก็เงินเดือนเยอะแยะเต็มไปหมดรายได้มหาศาลเลยแต่ยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองสักหลังหนึ่ง
หรือกว่าจะมีบ้านก็ มีกรรมสิทธิ์ตอนที่อาจจะหมดลมหายใจพอดี
ใช่
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคือคือ incentive มันเพี้ยนไปหมดแล้วพอตรงนี้สิ่งที่สิ่งนี้เกิดขึ้นคืออะไร ครอบครัวก็แตกสลายด้วยนะฮะเราสังเกตเห็นไหมว่าครอบครัวเล็กลง อ่าครอบครัวเล็กลงเพราะว่าคนไม่ให้ความสำคัญกับการรักษา relationship กับครอบครัวแล้ว คือจริงๆเราอาจจะมองว่าเห็นแก่ตัวก็ได้แต่มนุษย์เป็นสัตว์เห็นแก่ตัวฮะนะฮะถ้าเจ้าคุณปู่มีปราสาทสักหลังหนึ่งแล้วมีสินทรัพย์เยอะแยะเต็มไปหมดเราก็คงอยากไปหาเจ้าคุณปู่บ่อยๆนึกออกไหม
อืม ใช่
นะมันทำให้ครอบครัวอยู่ด้วยกันแล้วครอบครัวที่อยู่ด้วยกันก็จะขยายธุรกิจกิจการออกมาแล้วทำให้มีอำนาจปกครองกันภายในครอบครัวที่ที่มีอำนาจพอสมควรเลย
ค่ะ
อำนาจตรงนี้เป็นภัยต่ออำนาจรัฐ เพราะอำนาจของครอบครัวจะ override อำนาจรัฐรัฐต้องทำลายอำนาจครอบครัวทิ้งทำยังไงง่ายที่สุดทำให้เงินเก็บของครอบครัวมันทำลายถูกทำลายเสื่อมค่าไป แค่นี้ลูกหลานก็ไม่เห็นหัวพ่อแม่ปู่ย่าตายายแล้วดีไม่ดีพ่อแม่มาขอเงินลูกกินอีกเกิดความเกลียดชังกันในครอบครัวอีกเกิดการมองว่าพ่อแม่เป็นภาระอีกพานไปมองว่าในที่สุดฉันจะไม่เป็นภาระของลูกแล้วฉันจะไม่มีลูกอีก นะฮะในที่สุดคนก็ไม่มีลูกกันอ่าเหมือนในปัจจุบันที่เราอยู่กันตอนนี้เพราะฉะนั้นนี่จะเห็นว่านี่ผมผมยกตัวอย่างประเด็นเดียวซึ่งมันเป็นประเด็นใกล้ตัวของผมเพราะผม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 เป็นพ่อลูกอ่อนนะฮะก็เราก็จะเราจะอินกับเรื่องครอบครัวผมเป็นคนเป็น
ค่ะ ค่ะ
family man มาตั้งแต่เด็กเงินที่เป็นเครดิตมันทำลาย fabric ของสังคม แม้กระทั่งสถาบันง่ายๆสถาบันครอบครัวก็ถูกทำลายศาสนาก็ถูกทำลายนะฮะแม้กระทั่งสถาบันการปกครองโดยทั่วไปก็ถูกทำลายสถาบันการเมืองก็ถูกทำลาย ธุรกิจเองก็ถูกทำลายนะการลงทุนในธุรกิจหุ้นกิจการต่างๆกิจการเดี๋ยวนี้คุณจำเป็นต้องคืนทุนให้ได้สามปีห้าปีเดี๋ยวนี้ไม่ใช่สามปีห้าปีนี้สมัยผมเรียนเดี๋ยวนี้ถ้าคุณไม่สามารถคืนทุนได้ในสามเดือนห้าเดือนไม่มีใครลงทุนกับคุณละ เพราะว่าอะไรเพราะเงินมันเสื่อมค่าเร็วมากถ้าเงินมันไม่สามารถ return เป็นกำไรที่เร็วกว่าอัตราเงินเฟ้อได้มันไม่มีใครอยากลงทุนแล้วไม่มีใครใช้อัตราเงินเฟ้อที่รัฐบาลประกาศฮะอัตรานั้นมันเพ้อเจ้อทุกคนมองไว้ตลอดว่าไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีมันคือขาดทุน
ไม่มีใครใช้เกณฑ์ สองเปอร์เซ็นต์ เลย
ใช้ทำไมมันไม่เป็นจริง
ค่ะ
เรารู้อยู่คุณกินข้าวทุกวันมาตลอดชีวิตแล้วเราดูดิว่าราคาข้าวเราย้อนไปสมัยมัธยมถึงตอนนี้มันขึ้นมากี่เท่าเราคำนวณย้อนหลังไปหาอัตราการเจริญเติบโตทบต้น
ค่ะ
ของประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งซึ่งถือว่าต่ำจริงๆถือว่าต่ำมากหลายประเทศอยู่ที่สิบกว่าขึ้นไปนะฮะประเทศไทยกรุงเทพนะอยู่ที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าต่างจังหวัดจะต่ำกว่านี้นิดนึงซึ่งจริงๆก็ต้องถือว่าแบงก์ชาติเราทำงานดีมาก
ค่ะ
ชมซะหน่อย <laughs> นะฮะแต่ว่านั่นแหละคือคือมันเร่งความรีบร้อนในการพยายามแสวงหาผลกำไร
ค่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นธุรกิจต่างๆที่ออกมาก็จะเป็นธุรกิจที่ต้องการตักตวงผลกำไรระยะสั้นให้มากที่สุด ต้องการตอบสนองความต้องการของผู้ถือหุ้นให้มากที่สุด ผมเห็นโมเดลตรงนี้ reflect อย่างจากในวันก่อนที่ผมฟังสัมภาษณ์ของแจ็คดอร์ซี่เขาคุยกับเอ็ดเวิร์ดสโนเดนแล้วสโนเดนก็พูดถึงว่าแบบทำไมแจ็คถึงมาสนับสนุนแพลตฟอร์มเอ้โปรโตคอลตัวใหม่ที่ชื่อว่า Nostr อะไรต่ออะไรเงี้ยนะฮะแล้วแล้วคือแจ็คดอร์ซี่เองก็เป็นคนที่มีชนักปักหลังพอสมควร เพราะว่าตอนที่เขาทำ Twitter หลายคนก็มองว่าเขาเองอ่ะ ก็เป็นศัตรูต่อ freedom of speech เหมือนกัน เพราะเขามีการแบนการเซ็นเซอร์ผู้คนต่างๆ นานาเยอะแยะมากมายที่มีความเห็นต่างทางการเมือง ซึ่งจริงๆใน Twitter file ที่หลุดออกมาก็ได้เห็นแล้วแหละว่าการแบนทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นโดยที่แจ็คไม่ได้รับรู้ แล้วเขามีการกีดกันแจ็คออกไปไม่ให้เข้ามายุ่ง เพราะถ้ายุ่งปุ๊บแล้วเนี่ยเดี๋ยวทำงานไม่ได้นะก็เรียกว่าเป็น ซี อี โอ ที่ไม่สามารถควบคุมบริษัทได้ แต่ทำไมบริษัทเขาไปทางนั้น เเขาก็เล่าให้ฟังว่า Twitter สมัยก่อนมันเป็นโปรโตคอล มันเป็น เอ พี ไอ มันไม่มีแม้กระทั่งเว็บไซต์ ไม่มีแม้กระทั่งแอป ทุกคนต้องเขียนแอปเพื่อไปใช้มันเอง มันคือพื้นที่แห่งเสรีภาพ ในตอนที่มันเริ่มเปิดโปงเรียกสิ่งที่เกิดขึ้นในสงครามตามพื้นที่ต่างๆ เพราะว่าผู้คนที่อยากใช้สามารถเขียนแอปแล้วใช้เองได้ไม่ต้องขออนุญาตใคร แต่ในวันที่เขาเริ่มมีนักลงทุนเข้ามาถือหุ้น เขาต้องทำให้หุ้นมันขึ้น เพราะฉะนั้นเขาต้องมีรายได้ เขาต้องมีกำไร เขาก็ต้องปิด เอ พี ไอ ทั้งหลายไม่ให้มีใครมาเขียนแอปได้ เขาต้องเขียนแอปเอง เขาต้องเขียนเว็บเอง แล้วดึงทุกอย่าง centralize เข้ามา แล้วพอ centralize เข้ามาปุ๊บ เขาก็มีอำนาจในการที่จะสอดส่องดูแลควบคุม แล้วก็เซ็นเซอร์ผู้คน ซึ่งเขามองว่านั่นคือจุดที่ Twitter ไปผิดทาง แล้วก็ ล้มเหลวสำหรับเขา เขามองว่าสิ่งที่ทำให้ Twitter ล้มเหลวในวันนั้นคือ คือเขาต้องหาเงินแล้วมันไม่มีทางอื่นที่จะหาเงินนอกเหนือจากเข้าสู่ตลาดหุ้น แล้วก็เข้าสู่เงินของ วี ซี ต่างๆนักลงทุนต่างๆ ซึ่งอยู่ภายในระบบของเงินที่เป็น money as a credit system นะฮะ สิ่งที่ทำให้เขามีความหวังในวันนี้คือ Bitcoin เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราสามารถมีเงินที่พูดง่ายๆเขาสามารถระดมทุนก็ได้ สามารถลงทุนก็ได้ ด้วยเงินที่มันไม่สามารถถูกทำให้เสื่อมค่าได้ ไม่สามารถถูกผลิตเพิ่มได้
ค่ะ
และไม่สามารถถูกควบคุมได้ วันนี้เขาไปสนับสนุนโปรโตคอลใหม่ที่ชื่อว่า Nostr ซึ่งเป็น decentralized social platform ก็ได้นะครับ ซึ่ง ซึ่งมันเหมือน Twitter ยุคแรก
คือจะคล้ายๆกับ Twitter
ๆ เลย เหมือนเหมือน Twitter ยุคแรก
ค่ะ
แทบจะไม่มีผิดเลย ผมเป็นหนึ่งในคนที่ได้มีโอกาสใช้ Twitter ยุคแรกนะได้ใช้ผมได้ใช้แอปจิ๊บจิ๊บของของพี่สุกรีนะฮะก็เป็นความภาคภูมิใจของชีวิตอันหนึ่งว่า หลายคนชอบพูดถึงสุกรีเป็นตำนานเราบอกเราได้ใช้ของเล่นของเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ แล้วตอนนี้ใช้
นะฮะ
Nostr ด้วย
ตอนนี้ก็ใช้ Nostr ก็คือเป็นบรรยากาศเดียวกันกับ
ค่ะ
Twitter ในยุคแรกๆนะฮะซึ่งซึ่งแจ็คเขาบอกว่าเขาอยากจะเห็นมันเป็นอย่างเงี้ยต่อไป แล้วคิดว่าคราวนี้มันจะเป็นได้ เพราะว่าคราวนี้เนี่ยมันมีช่องทางและมันมีอย่างที่บอกกลับไปเมื่อกี้คือองครักษ์พิทักษ์ Bitcoin ใช่ไหม
ค่ะ
มันมีคนที่ให้ค่าในด้านสิทธิเสรีภาพ property rights แล้วก็ freedom of speech ยิ่งกว่าชีวิตของตัวเอง แล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุน developer นักพัฒนาโปรแกรมเมอร์คนที่ทำงานสร้างธุรกิจอยู่ในแพลตฟอร์มนี้ให้สามารถเลี้ยงตัวเองได้ ค่อยๆเข้ามาสนับสนุน ค่อยๆเข้ามาตั้งธุรกิจกิจการ เกิดเป็น circular economy ขึ้นภายใน แล้ว secular economy เหล่านี้ในที่สุดมันไม่ต้องง้อสถาบันการเงินหรือประเทศที่ไหน นะฮะ
อืม that's why นะคะที่มา fix the money
ตอบยาวมากใช่
fix the world นะคะเห็นแง่มุมของ
อืม
Bitcoin นะคะลึกซึ้งมากๆนะคะปรัชญาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังนะคะแล้วก็สิ่งที่ ถ้าไปได้ถึงเป้าหมายสำเร็จนะคะซึ่งก็เป็นสิ่งที่แน่นอนนะคะ Bitcoiner แล้วก็ผู้ที่ ติดตามมานานนะคะแล้วก็ศึกษามานานเนี่ยอยากจะให้ทำหน้าที่ถึงภารกิจนั้นให้สำเร็จนะคะแก้ไขปัญหาที่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจาก การแทรกแซงระบบการเงินจนกระทั่งทำให้เงินที่เป็นปัญหาเนี่ยทำให้เกิดปัญหาในหลายๆส่วนคือถ้ากลับมาสุดท้ายนะคะในมุมของ investor หรือกระทั่งเทรดเดอร์หรือคนที่ลงทุนอาจจะไม่ได้ศึกษาลึกซึ้งนะคะแต่กีตาร์ก็เริ่มเห็นจากการที่ไปพูดคุยในหลายๆเวทีนะคะคือมีคนพูดถึง bull run รอบใหม่มีคนพูดถึง
อืมอืม
Golden Age ของ Bitcoin ยุคใหม่หลังจากที่เดี๋ยวจะมี halving นะคะแล้วก็เดี๋ยวมี Bitcoin อี ที เอฟ หวังเม็ดเงินสถาบันแล้วก็คาดหวังเรื่องนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายลงนะคะคือแต่ประเด็นคนเขามองว่าในรอบใหม่ที่มาเนี่ยก็ สิ่งที่เหมือนเป็นภาพที่เปลี่ยนไปคือคนเชื่อใน Bitcoin มากขึ้นนะคะมีการตั้งคำถามถึงว่าคือถึงรอบใหม่มานะคะคือจะมีการขึ้นของเหรียญทั้งตลาดนะคะซึ่งแน่นอน
อืม
altcoin ก็อาจจะขึ้นเยอะกว่า Bitcoin ก็ได้เป็น
อืมอืมเป็นปกติของมัน
ร้อยเป็นพันเท่า ใช่แต่ว่าคือตอนนี้ดูเหมือนว่าคนเนี่ยจะมุ่งมาให้ความสำคัญกับ Bitcoin มากขึ้นนะคะเพราะว่ามันได้ถูกผ่านกาลเวลาแล้วว่าสุดท้ายมันก็ยังอยู่มั่นคงอยู่ยืนยงนะคะแล้วก็ไม่แตกสลายหายไปเหมือนกับหลายๆเหรียญที่อาจจะเคยเกิดขึ้นแล้วมันก็หายไปนะคะ
อืม
อาจารย์ตามมองยังไงกับคำแนะนำที่ให้กับนักเทรดนักลงทุนนะคะในโอกาสที่อาจจะเกิด bull run รอบใหม่หรือมีความหวังของ bull run รอบใหม่
ก็คำแนะนำของซาโตชิเดิมเลยอะแล้วฮาวฟินนี่ด้วยนะฮะนิกซาโบก็พูดเหมือนกันในยุคแรกๆเลยก็คือ ถ้าถ้าวันนี้ยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร ยังไม่มั่นใจที่จะแบบว่าลงทุนอะไรกับมันหรือถือมันเนี่ย มีติดกระเป๋าไว้นิดนึงก็ยังดีนึกออกไหมคือคือแบ่ง allocate wealth สัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้ขนหน้าแข้งร่วงอะไรเนี่ยนะฮะเอ่ออย่างน้อยเนี่ยมันจะเป็น incentive ให้เราศึกษาเพิ่มขึ้น อืม นะเมื่อกี้พอเราไปพูดถึงเรื่องของ fix the money fix the world เนี่ยเอ่อจริงๆจริงๆสิ่งที่น่าตื่นเต้นของ Bitcoin ก็คือก็คือประเด็นตรงนั้นแหละคือการที่มันเป็น sound money นะฮะคือการที่มันเป็นเงินที่มั่นคงที่มันจะทำให้โลกแทนที่มันจะกลับหัว เอ่อแทนที่จะ ทำดีได้ชั่วทำชั่วได้ดีเราจะกลับไปสู่โลกที่ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเหมือนเดิมเนี่ยนะฮะ เอ่อมันเป็นโลกที่เราอยากอยู่แล้วเป็นโลกที่ที่น่าอยู่ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนที่อยู่ในโลก Bitcoin ที่ศึกษา Bitcoin มานานๆเนี่ยก็อยากจะเห็นโลกแบบนั้นแหละนั่นคือเป้าหมาย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำก็คือ ผมไม่เคยแนะนำให้ใครซื้อ Bitcoin อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมผมยืนยันตลอด เพราะว่าหลายครั้งแล้วที่ผมเห็นคนซื้อ Bitcoin โดยไม่มีความเข้าใจ แล้วเจ็บตัว นะฮะราคามันยังผันผวนเมื่อเทียบกับหน่วยเงินที่คุณยังใช้เป็นมาตรวัดอยู่ในปัจจุบัน ทางที่จริงๆถ้าคุณฉุกคิดสักนิดนึงคุณจะรู้ว่าเอ๊ะดอลลาร์มันควรจะเป็นมาตรวัดมูลค่าจริงหรือเปล่านะ นะฮะในเมื่อ supply มันเพิ่งบวกไปอีกสาม trillion ยู เอส ดอลลาร์เร็วๆนี้เองแล้วมันวัดมูลค่าของเราได้ยังไงใช่ไหมแต่ว่า สำหรับคนทั่วไป มันมันยากมากที่คุณจะถือ Bitcoin ได้ มันยากมากที่คุณจะถ้ามันขึ้นมันก็ยากมากที่คุณจะทนเห็นกำไรแล้วไม่ take profit ถ้ามันลงมันก็เจ็บปวดกับเงินที่ลงไปแล้วในที่สุดเราก็จะสาปส่งและด่ามันนะฮะ คติที่ผมถือคือเราควรจะมี Bitcoin เป็นสัดส่วนของ portfolio เราเท่ากับระดับความเข้าใจที่เรามี เพราะฉะนั้นมันจะมีคำพูดของ เรียกว่าสังคม Bitcoiner ชาวไทย ที่ผมชอบมากๆก็บอกว่าเวลามีค่าศึกษา
ค่ะ
Bitcoin นะฮะก็ก็ฝากไว้ตรงนั้นว่า วันนี้ถ้าไม่รู้จะทำอะไรลองศึกษาดูมันไม่เสียหายเลยหรอกนะฮะหยิบหนังสือสักเล่มหนึ่ง
ค่ะ
The Bitcoin Standard ก็ได้ใช่ไหมนะฮะก็เป็นหนังสือที่ปูพรมด้านเอ่อ economic และปรัชญาของมันได้ดีนะหรือถ้าอยากรู้ว่าโลกนี้มัน โดนเงิน fiat ทำร้ายไปยังไงบ้าง ลองดู How Fiat Ruins Everything ของ Jimmy Song ที่เพิ่งออกมาใหม่อันนั้นก็สนุกสนานมากๆ แต่อาจจะอาจจะเขาเรียกว่าอะไรไกลไปนิดนึงสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มศึกษานะมีหนังสือเยอะแยะเลย หลายๆคนที่ไม่รู้จะ contribute ยังไง ผมเองก็ไม่ใช่นักเขียนที่เก่ง
ค่ะ
ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ที่เก่ง สิ่งที่ผม contribute ได้ให้กับสังคม Bitcoin คืออย่างน้อยผมพยายามให้ความรู้กับคนไทย ผมอยากให้ในอนาคตมันมีคนไทยสักกลุ่มหนึ่งอะที่มี allocation ของ wealth ไว้บางส่วนเพื่อ เพื่อมันไปถึงจุดหมายของมันขึ้นมาอย่างน้อยประเทศไทยเรามีจุดยืนบนแผนที่โลกเพราะเรามีคนที่มี wealth ใน Bitcoin มันไม่สำคัญว่ารัฐบาลจะให้หรือไม่ให้ ผมช่วยแปลหนังสือนะฮะอะไรแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่เราช่วย contribute กัน ก็แปลมาแล้วก็ลองศึกษากันดูครับผม